จ๊อดเฮาดี้หรือสมเกียรติกองแก้ว เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ เป็นนักเลงในยุค 2499 ผู้ที่เคยรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับแดงใบเล่ และชีวประวัติของเขาเคยทำเป็นภาพยนตร์เรื่องอันธพาลมาแล้ว นำแสดงโดยน้อยวงศ์พูน จ๊อดเฮาดี้เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2485 เวลาเช้ามืด เกิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง คุณแม่ของเขาชื่อบุญเดือนกองแก้ว คุณพ่อชื่อพันโทสุรศักดิ์กองแก้ว ในตอนที่คุณแม่จ๊อดตั้งท้องจ๊อดนั้น พ่อของเขาไม่ได้อยู่ด้วย เพราะต้องไปรบในช่วงสงครามโลก จ๊อดเป็นหลานชายคนแรกของยาย จึงเป็นที่รักของคุณยายมาก เป็นที่รักถึงขนาดคุณยายตั้งชื่อให้เลยทีเดียว นั่นก็คือดำตามสีผิวของเขา จากนั้นคุณแม่ของเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อเขาว่าจ๊อดตามนาฬิกายี่ห้อดังในยุคนั้น นั่นก็คือยี่ห้อจอห์นมาร์ค ต่อมาก็ได้เรียกเพี้ยนไปเพี้ยนมาจนได้ชื่อว่าจ๊อดเหมือนที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ จ๊อดมีน้องสาวสองคน นั่นก็คือคุณกฤษณา คุณกัลยา ชีวิตในวัยเรียนของจ๊อด จ๊อดได้เรียนโรงเรียนมัธยมที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ แล้วกำลังจะไปต่อโรงเรียนเตรียมทหารตามที่พ่อเขาต้องการ แต่ว่าจ๊อดโดดหนีจากรถไฟขนาดกำลังไปสอบ พ่อของจ๊อดผิดหวังมาก ต่อมาจ๊อดก็ได้เข้ากรุงเทพเพียงคนเดียว และได้เข้าศึกษาต่อที่ช่างกลปทุมวัน ต่อมาจ๊อดก็เรียนจบ แต่ก็ยังไม่ได้ทำงานสักที เพราะว่าไม่ชอบอยู่ในอานัตใคร ก็คือต้องบอกก่อนนะครับผมว่าสมัยนั้นเนี่ยถ้าจะได้งานทำเนี่ยเส้นต้องใหญ่มากครับผม พี่จ๊อดเขาคงไม่ชอบพวกเรื่องเส้นอะไรพวกนี้ แต่ถึงเขาจะยังไม่มีงานทำแต่เขาก็ไม่ได้อยู่เฉย เน้นรับจ็อบและทำงานตามสถานบันเทิงต่างๆ เช่น เด็กเสิร์ฟห้องอาหาร ไนท์คลับ และอื่นๆ จ๊อดเป็นคนดีและชอบช่วยเหลือเพื่อนมากๆ นั่นก็ทำให้จ๊อดสามารถสร้างฐานะกับคุณแอ๋วภรรยาของเขาได้ ต่อมาจ๊อดเฮาดี้ก็ได้ไปสหรัฐอเมริกาที่ลอสแอนเจลิสพร้อมกับภรรยาลูก2คนและลูกในท้องอีก1คน และได้เปิดร้านอาหารไทยที่นั่นชื่อ BBQ เปิดร้านได้4ปี จ๊อดก็กลับมาเมืองไทย แล้วก็ได้อำลาวงการธุรกิจของตัวเอง และเวลาต่อมาจ๊อดได้ตรวจร่างกายพบว่าตัวเองเป็นโรคเบาหวานและโรคอื่นๆ และในที่สุดเขาก็ได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบในวันพฤหัสบดีที่ 3 ธันวาคม 2558 เวลา 7 โมงเช้า ณ บ้านพักหลังสุดท้าย อายุรวม 73 ปี 10 เดือน และนี่ก็คือประวัติของจ๊อดเฮาดี้นักเลงในยุค 2499 ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้าถูกใจก็อย่ากดดิสไลค์กันล่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ